Mr. Green, welcome to my channel, Hot News.
เปิดสถิติไทย-ตุรเคีย 5 ครั้งล่าสุดก่อนพบกันคืนนี้รอบ 8 ทีมสุดท้าย สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 รอบ 8 ทีมสุดท้ายเมื่อคืนที่ผ่านมาเกมคู่แรกบราซิลทีมอันดับ 2 ของโลกพบกับญี่ปุ่นทีมอันดับ 7 ของโลกผลปรากฏว่าสาวบราซิลโชว์ฟอร์มโหดตบชนะญี่ปุ่น 3-1 เซต 29 27 28 26 20 25 และ 25-14 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้เป็นทีมแรก คู่ที่ 2 สหรัฐอเมริกาทีมอันดับ 1 ของโลกแชมป์เก่าและอดีตแชมป์รายการนี้ 3 สมัยลงสนามพบกับเซอร์เบียทีมอันดับ 6 ของโลกผลปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาพลาดท่าพ่ายเซอร์เบีย 2-3 เซต 27 29 23 25 25 20 25 20 และ 13-15 ทีมชาติเซอร์เบียผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศโดยจะไปเจอกับทีมชาติบราซิลอันดับ 2 ของโลกในวันที่ 16 ก.ค. นี้ สำหรับคืนนี้สาวไทยซึ่งเข้ารอบวอลเลย์บอลชั่นลีกมาได้เป็นครั้งแรกเก็บได้ 15 แต้มอยู่ในอันดับที่ 8 จะลงสนามพบกับเจ้าภาพตุรเคียเวลา 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทย สถิติที่ผ่านมาพบกัน 9 ครั้งสาวไทยแพ้ไปถึง 7 ครั้งและชนะได้เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นแถมการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดยังตกเป็นฝ่ายแพ้ทั้งหมด Head to Head 5 ครั้งหลังสุดไทยชนะ 0 ตุรกีชนะ 5 6 มิถุนายน 2564 ตุรกีชนะไทย 3-1 เซต เนชั่นลีก 6 มิถุนายน 2562 ไทยแพ้ตุรกี 0-3 เซต เนชั่นลีก 16 พฤษภาคม 2562 ตุรกีชนะไทย 3-1 เซต มองเทอร์มาสเตอร์ 11 ตุลาคม 2561 ตุรกีชนะไทย 3-1 เซต ชิงแชมป์โลก 6 มิถุนายน 2561 ไทยแพ้ตุรกี 1-3 เซต เนชั่นลีก
Many thanks for watching. Please subscribe for more videos.